คุณต๋อง โอ้เบียร์ริมนี่หว่า สุดเบี้ยริมไปเลย มาดิครับมามา อ่ะเบี้ยริมบ้างเบี้ยริมย้อนกลับไปบ้าง เบี้ยริมแยงเข้าไป แยงเข้าไป อืมแยงเข้าไป ไปครับเชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย เชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย ผิวครับผิว <laughs> ผิวครับผิว ผิวครับ อืม อ่ะดันขึ้นไปเลย อ่ะดันยึด ปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม นั่นแน่ชักดีสิครับ ทำไมทำไมถึงมั่นใจว่าจะเจาะรูนี้ได้ล่ะครับ อืม อ้อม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  อ้อมครับอ้อม ถอยลงมาหนึ่งตานะครับถอยลงมาหนึ่งตา อองลงมาครับลงมาลงมา มาครับมาครับ สังเวยโคนนะผม อ้าวไม่ยอมสังเวย กินตัวนั้นกินลุกกินลุกเหรอ ไม่ยอมสังเวยโคนว่ะ อืมงั้นเรากินตัวนี้ก็ได้ อืมกินตัวนั้นก่อนอ่ะเรากินตัวนี้ก่อนครับกินตัวนี้ก่อนให้เขากินเรือไปเลย เปรียวครับเปรียวครับ อืม แล้วเราค่อยกินตัวนี้ครับผมปึ้มปึ้ม กินเปล่าไม่ยอมกินเว้ย อ่ะลุกแม่งก่อนหนึ่งทีได้ ไม่ยอมกินเหรอ ลุกก่อนครับลุกก่อนครับต้องจับคุณครับ อืมกินลุกเข้าไป แล้วก็เชื่อมครับไงเชื่อม <laughs> เดี๋ยวสู้ฝูงเบี้ยได้เหรอเจ๊บายละม้า ไหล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 เป็นน้ำ นั่นแน่ อาดานขึ้นไป กินมาดิครับกินมาดิครับ กินครับผม นั่นแน่อังหายครับหงายครับ <laughs> ทำอะไรเหรอจ๊ะดันขึ้นไป <laughs> อ้าวอ่ากดหน้าขุนหน่อยให้ตกใจเล่น หนีไปไหนไม่หนีแล้วไม่หนีดานไม่หนีดาน กินเปล่ากินเปล่าใกล้แล้วนี่ดา ใกล้แล้ว โอ้ไม่สนใจ เฮ้ยกินฟรีสักนิดนึงดีกว่าท่านผู้ชมผมอยากกินฟรีว่ะ กินเรือฟรีหน่อยดีกว่า ถ้าเรือเขาหนีเราก็กินเม็ดนะครับ เอาไงครับ เอาไงครับ ไงครับ ท่าทางจะแย่แล้วครับ อืม อ่ะ กินเข้าไปครับ อ่ะลุกอีกหนึ่งทีครับผม ลงมาเปล่าครับ ลงมาเปล่าครับ ไม่ลงมานะครับ ไปครับ หนีไปไหนครับ หนีไปไหนครับ หนีไปตานั้นเว้ย ปั๊ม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 ตามท่านผู้ชม มันใกล้แล้วนะครับ ไปครับ บังครับผม อ่ะ ไปครับ บังครับ หึ ตายเปล่าวะ ลุกทีหนึ่งตายไหมเนี่ย เหมือนจะตายนะเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนจะตายนะเนี่ย